มีคำพังเพย ในรูปแบบในความเกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องในการพึ่งพาอาศัย อย่างที่เรามักได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆว่า วัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวย เพราะมีวัดช่วยดัดนิสัย บ้านและวัด ผัดกันช่วย ก็อวยชัย ถ้าขัดกัน ก็ย่อมบรรลัยทั้งสองทาง ทางวัดก็ต้องอันตรธาน ทางบ้านก็พลอย ไม่เหมาะสมไปด้วย นั้นวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสอง ของเดือนกันยายน เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำของเดือนสิบ วันขึ้นสิบห้าค่ำนี้ก็มีพุทธอนุญาตให้เราได้มีส่วนมาเกี่ยวข้องกับหน้าที่ ที่เราเรียกว่ามีส่วนกับมา ทบทวน สิกขาบทที่ทรงห้าม ที่เรามัก ให้กิจกรรมอันนี้ว่า ทำ สังฆกรรมประเภทอุโบสถกรรม กรรมที่สงฆ์จะพึงกระทำ ภายในวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือวันแรมสิบสี่ สิบห้าค่ำ ของทุกเดือน สิกขาบทที่นำมาทบทวน ก็ล้วนแล้วแต่มีส่วนข้องกับการดำเนิน การเกี่ยวข้องกับส่วนที่ถือว่าชีวิตของเรานี่ ที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของมหาภูตรูป รูปขันธ์กิริยามารยาท การแสดงออกต่างๆก็ให้อยู่ในรูปแบบ เรียกว่าไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนผิดพลาด ที่เราเรียกว่ารักษากาย รักษากายรักษาวาจา เพราะเป็นส่วนหนึ่งของสมุฏฐาน การเกิดซึ่งความบกพร่อง ความบกพร่องก็เกิดขึ้นจากความไม่รู้ เมื่อไม่รู้ก็ขืนทำลง ต้อง ฝ่าฝืนด้วยความรู้สึก สำคัญ ฝ่าฝืนด้วยความไม่ละอาย ฝ่าฝืนในรูปแบบลืมสติ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดนะ คือความไม่ละอาย เพราะความไม่ละอายนั้น ถือว่าเป็นอันตราย ความไม่ละอาย มันมีส่วนทำได้ในทางให้เกิดความเสื่อมเสียทั้งที่ลับและที่แจ้ง คนไม่มีความละอาย มันก็เป็น สภาพที่ถือว่า มีส่วนของความไม่เหมาะสม เรานำมาทบทวนทุกกึ่งเดือนวันนี้ก็ คงจะใช้เวลาในการรวมกัน ทำขึ้นซึ่ง กิจกรรมวันนี้ในช่วงบ่ายหนึ่งโมง บ่ายหนึ่งโมงที่ที่บ้าวโบสถ์ที่โบสถ์ ภาษาหนึ่งเราก็เรียกว่าสิม คำว่าสิมก็หมายถึงสีมา สีมาก็หมายถึงเขต เขตพื้นที่ที่สงฆ์สมมติขึ้นเพื่อทำสังฆกรรม ที่เรามักให้ความรู้สึกว่า โบสถ์หรือสีมา สีมามีสอง สองอย่าง ตามรูปแบบของภาคบัญญัติ ภาคการศึกษา พัทธสีมาอพัทธสีมา พัทธสีมาก็หมายถึงสีมาที่เราได้รับอนุญาตจาก สังคม ที่มีส่วนรับผิดชอบในการ จัดการการบริหาร อพัทธสีมา หมายถึงสีมาที่สงฆ์สมมติขึ้นทำกิจกรรม ในลักษณะที่เรียกว่าเป็นสิ่งที่จะต้อง ให้เกิดความสำเร็จ มีอกเขปะสีมาสัตตพันธระสีมาขามสีมา ส่วนพัทธสีมาก็สีมาที่ ถือว่าได้รับอนุญาตเราทุกวันนี้ก็ มีการกระทำกันในรูปแบบ ของหลักการที่สังคม ยอมรับกันเรียกว่าขอวิสุงคามสีมา ขอพระราชทาน จากผู้ที่ทำหน้าที่ควบคุมระบบสังคม นี่ก็เรามีส่วนของการกระทำกันในลักษณะอย่างนี้ การทำ สังฆกรรมประเภทนี้ ท่านก็ยังมีส่วนบ่งบอกมีสามสามลักษณะด้วยกัน เรียกว่า เป็นส่วนหนึ่งของปุคละอุโบสถ คือส่วนบุคคล ไม่มีพวก อยู่โดดเดี่ยว เป็น ปัจเจกะบุคคล ถ้าอยู่กันตั้งแต่สอง สอง ชีวิต สองรูป ไปถึงสามรูปเรียกว่าคณะอุโบสถ ถ้าสี่รูป สี่ชีวิต ก็เรียกว่าสังฆอุโบสถ ที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม ที่จะต้องมีส่วนของการทบทวน ถ้าหนึ่งรูปส่วนมากท่านก็ไม่ได้มีส่วนของการสาธยายแบบการ สวดหรือการทบทวน แต่การแต่มีส่วนของกิจกรรม เบื้องต้นบุพกิจบุพกร ต่างๆนั้นก็อยู่ในรูปแบบอย่างเดียวกันหมด <coughs> แล้วก็มีส่วนของการอธิษฐาน อันนี้ก็เป็นส่วนของการทำหน้าที่ ส่วนคณะอุโบสถ สองรูปสามรูป ก็มีส่วนของการทำกิจกรรมเบื้องต้นเหมือนกันบุพกิจบุพกร ต่างๆก็พร้อมเหมือนกันหมด แล้วก็มี การตั้งยติ แล้วก็บอกปริสุทธิ ที่เราเรียกว่าปริสุทธิ หรือบริสุทธิ์ ก็ก็มีส่วนของการกระทำอย่างนั้น ถ้าสี่รูปขึ้นไป <coughs> ก็เป็นส่วนของการ ทบทวนสิกขาบทที่ทรงห้าม สองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทนี่ก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้ว เราก็มีส่วนของการทำอย่างนี้มาโดยตลอด ฉะนั้นวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกา ก็รวมกันที่อุโบสถที่โบสถ์นะ ทำกิจกรรมมันนั้นเมื่อทำสังฆกรรมประเภทอุโบสถกรรมเสร็จ ก็มีส่วนของการเสริม ในการฟังครูบาอาจารย์ ที่มีส่วนมาให้ความรู้สึกเกี่ยวกับการสนับสนุน ด้าน ความรู้จากการได้ยินได้ฟังสุตะ คนเราส่วนมาก มักปฏิเสธการได้ยินได้ฟัง แต่พระพุทธเจ้าก็สรรเสริญ สรรเสริญบุคคลผู้มีความพร้อมอย่างนี้ อย่างพระอานนท์ พระอานนท์เป็นพุทธอนุชา เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ได้ยินได้ฟังมาก เป็นพุทธ พุทธอุปถากด้วย พอได้ ประสบการณ์จากการได้ยินได้ฟัง เป็นส่วนหนึ่งของความรู้ ดังนั้นการได้ยินได้ฟังเราก็ต้องมีประดับ มีประดับไว้ การได้ยินได้ฟังถ้าจิตใจมีส่วนสงบร่มเย็นฟังได้ทุกอย่าง แล้วก็ยังมีการจัดสรรให้เกิดความรู้สึกได้ข้อมูลที่ลึกซึ้ง ข้อมูลที่มันมีส่วนทำให้ได้เหตุได้ผล เห็นไว้แต่จิตใจที่อยู่ในสภาพที่วิตกกังวลอ่อนแอ มันก็มีสิทธิ์การมีแต่สร้างความกบเกลื่อน มีแต่เลสมายา คำว่าเลสมายานี่ถ้าเราไม่ดูตัวเองก็ไม่รู้จัก คนเรามันโกหกคนอื่นมัน ก็พอโกหกได้ แต่โกหกตัวเองนี่มองไม่เห็น มายาเหล่านี้ จะต้องรู้เท่าทัน เพราะ สิ่งที่มันเป็นส่วนทำให้เนินช้า ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มันมีส่วนเกี่ยวข้อง ในรูปแบบของ เครื่องหน่วงเหนี่ยว เราก็มีส่วนมาอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมวันนี้ในช่วงบ่ายตอนเย็นเราก็คงรวมกันอยู่เหมือนเดิม แต่ละวันแต่ละวันเรามีกิจกรรมร่วมกัน เพื่อให้เกิดความรู้สึกในทาง ทางสร้าง ความรู้สึกของความรู้สึก ที่มันมีส่วนให้เรา ได้ความรู้ แต่วันที่สิบห้า ก็คิดว่าอยากจะนำพาไปกราบไปนมัสการไปเยี่ยม เยี่ยมศพ หลวงพ่อเจ้าคุณมงคลกิติธดาในช่วงบ่าย แต่ก็ถือว่าท่านก็เป็นบุพาจารย์เคยอยู่วัดหนองป่าพงปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สิบสอง ท่านก็ได้ไปทำหน้าที่อยู่ที่นั่นถึงกับมรณภาพ ในวันที่ยี่สิบสามของเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แต่ยังไม่ได้ทำชาปนกิจเลยทำการเก็บ ไว้ที่นั่นเราจะได้มีส่วนไป ไปเยี่ยมในฐานะ ครูบาอาจารย์ ก็เป็นวันที่สิบห้า ก็คงเป็นอย่างนั้น